ไปนะครับจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรสุดท้ายนะครับโดยได้รับเกียรติจากนายกฉัตรชัยคัดสรรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประชุมเพลิงในวันนี้ ครับเรียนเชิญนายกฉัตรชัยคัดสรรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรสุดท้ายนะครับและปฏิบัติหน้าที่ประธานในการประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปครับเรียนเชิญครับ ครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระอธิการมารุตอากาจิตโตเจ้าวาดวัดหนองแว่นรักษาการเจ้าวาดวัดเขาดาวเรืองนะครับพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรสุดท้าย และปฏิบัติหน้าที่ประธานฝ่ายสงฆ์ในการประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระอธิการมารุตอากาจิตโต เจ้าวาดวัดหนองแว่นรักษาการเจ้าวาดวัดเขาดาวเรือง และขอขอบคุณนายกชัดชัยคัดสรรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงประธานฝ่ายฆราวาส ครับไว้ในโอกาสนี้และขอขอบคุณท่านมีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นกุศลในการฌาปนกิจศพของนายสมยศคำนิ่มในวันนี้นะครับครับต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับถ้าพระคุณเจ้าได้วางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์บนแต่ละฐานนะครับบันไดทางด้านทิศใต้ยังว่างนะครับบันไดทางด้านทิศใต้ยังว่างนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ ครับ ต้องขอขอบคุณและมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ขาดบกพร่องนะครับทางเจ้าภาพต้องขออภัย และมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ทางเจ้าภาพจะได้รับใช้ก็ขอได้บอกกล่าวกันนะครับทางเจ้าภาพมีความยินดีที่จะรับใช้ท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยความยินดีนะครับขอทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยนะครับ ครับสำหรับกำหนดการบำเพ็ญกุศล7 วันนะครับทางเจ้าภาพก็ได้ นำเรียนให้ท่านผู้เกียรติได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ตอนช่วงนี้ท่านใดที่จะรับประทานอาหารนะครับมีอาหารไว้รับรองท่านมีเกียรตินะครับเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ท่านใดที่ไม่รีบนะครับ ไม่รีบไม่ติดภารกิจใดๆก็ขอเรียนเชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับ รับประทานอาหารกันก่อนนะครับทางเจ้าภาพมีอาหารนะครับไว้รับรองท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ เชิญเลยครับเชิญรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ ตรงไหนเอ่ยอาหารอยู่ตรงไหนเอ่ย เชิญเลยครับท่านใดที่ไม่ติดภารกิจนะครับไม่ติดภารกิจใดๆก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารนะครับ เชิญรับประทานอาหารได้เลยนะครับที่ศาลาอยู่ตรงศาลานะที่ศาลานะครับ เชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับ สำหรับบำเพ็ญกุศลในการบำเพ็ญกุศล7 วันนะครับ เดี๋ยวทำบุญ7 วันเมื่อไร พรุ่งนี้ อ๋อครบ7 วันพอดีนะครับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับบำเพ็ญกุศล7 วันนะครับท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมบำเพ็ญกุศล7 วันนะครับทำบุญ7 วัน ในวันเสาร์นะครับถวายภัตตาหารเพลนะครับ ถวายภัตตาหารเพล นะครับท่านใดที่ มีความประสงค์นะครับที่จะร่วมเป็นกุศล ทำบุญ7 วันกับทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญนะครับช่วงนี้ก็ คง ยุติการใช้เสียงนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ